พามาดูหม่าม้าแต่งหน้าทำผมลุคนี้ให้อาชีกันค่ะเริ่มจากการเตรียมผิวก่อนเลยลงเป็น
เริ่ม มา
base ให้อาชีก่อนเลยช่วยเบลอรูขุมขนและปรับให้สว่างกระจ่างใสคอนซีลเลอร์ใต้ตาใช้พัฟตบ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 ค่ะจากนั้นลง
ค่ะ ตามด้วย ก็ ค่ะ
cushion อันนี้จึ้งมากทุกคนหน้ามันมากตัวนี้เอาอยู่ตึบเกินดูเป็นผิวค่ะทุกคนใหญ่หม่าม้าจะใช้เครื่องสำอางเกาหลีนะคะตาก็สีธรรมชาติเลยค่ะสีน้ำตาลอ่อนๆอายไลเนอร์ก็ใช้สีน้ำตาลค่ะแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติฝุ่นอันนี้แนะนำเลยค่ะดีมากแล้วก็กรีดอายไลเนอร์อีกเส้นหนึ่งเป็น
ฉัน ประมาณ ตัว ไม่ ยังดู คน คะ ค่ะ อ่อน ค่ะ แป้ง ดีมาก
glitter ค่ะเพิ่มความเฉี่ยวหัวหม่าม้าคืออยากได้ลุค
ค่ะ ใน
clean clean สะอาดสะอาดอยากให้เห็นหน้าอาชีชัดๆสำคัญเลยต้องมีdolly
สะ อาด ที่สำ
eye ค่ะลุคเกาหลีสเปรย์ล็อกเมคอัพค่ะแล้วก็เอาพัดลมเป่าก็ดัดขนตาก็ปัดมาสคาร่าค่ะมาสคาร่าอันนี้ก็จึ้งมากทุกคนมาสคาร่าเขียวในตำนาน
ฉีด ค่ะ แล้ว แล้ว คน
ตายาวสุดปัดเสร็จไม่ต้องติดขนตาปลอมเลยค่ะทุกคนทั้งล่างทั้งบนจะดูแบ๊วปัดเลยก็เก็บรายละเอียดใต้ตาให้เรียบร้อยปัดแก้มกันค่ะสีที่ใช้ก็คือชมพูตุ่นๆแบบนี้ค่ะชีเริ่มหาวแล้วคิ้วหม่าม้าก็ไม่ได้เขียนนะคะ
ปัด ปัด ถ้าปัด แล้วก็ ค่ะ ค่ะ คิ้ว
เอากาวติดขนตามาทาใช้มาสคาร่าใส
แล้วก็ ปัด
ขึ้นจัดเรียงเส้นแบบนี้คือลุคเกาหลีจริงๆค่ะทุกคนขึ้นไปให้หมดใช้ไดร์เป่าล็อกความแน่นใช้เจลนะคะลุคนี้การให้ดูเปียกๆ
ก็ เก็บ ใช้ ต้องใช้ ต้อง
เสร็จแล้วค่ะออกมาเป็นลุคนี้สวยไหมคะทุกคนใครอยากได้ยี่ห้อเครื่องสำอางอันไหนถามได้เลยค่ะหรือหม่าม้าต้องปรับเพิ่มตรงไหนคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะคะทุกคน
ใคร ค่ะ